สองต้องยุติ
ชสองต้องยุติ
ยกเลิกชสอง
ยกเลิกชสอง
พวกเราไม่เอาชสอง
พวกเราไม่เอาชสอง
ครับเชิญครับเลยลุย
ปิดกลางถนนเลยไม่ให้ถนนรถไฟหมดเรื่องมันควรค่ะ
รับฟังเสียงประชาชนด้วย
รับฟังเสียงประชาชนด้วย
ครับในนามของ กลุ่มต่อต้านคัดค้านถนนชสองนะครับ พวกเรา เป็นการรวมตัวของหลายๆชุมชนนะครับ พวกเราไม่ต้องการให้ถนนชสองมันเกิดขึ้นนะครับชสองต้องยุตินะครับ ไม่ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องจะทราบหรือไม่ทราบก็ตามพวกเราขอแจ้งว่าพวกเราไม่เอาถนนชสองครับ นะครับว่า ถนนชสองนี้เราไม่ต้องการนะครับถนนชสองนี้ไม่ต้องการ พวกเราพวกเรานะครับ ช่วยการแสดงออกนะครับถนนชสอง ไม่เอาถนนชสองไม่เอา ไม่เอาอะไร ไม่เอาอะไร ถนนชสอง ไม่เอา ไม่เอาอะไร นะครับเราขอประกาศเจตนารมณ์นะครับว่าเราไม่เอาชสองนะครับ ท่านที่ผ่านไปผ่านมาโปรดรับทราบด้วยว่าฝากไปบอกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้วยนะครับว่าเราไม่ต้องการถนนชสองแห่งนี้ ในวันนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนนะครับประกาศแถลงการคัดค้านการสร้างถนนชสองนะครับช่วงเกษตรนวมินทร์ถึงถนนบางนาตราดให้ ผู้สื่อข่าวทุกท่านได้รับทราบนะครับ นะครับตามที่กรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กำหนดให้โครงการถนนชสองนี่ครับเชื่อมถนนนวมินทร์กับถนนบางนาตราดขึ้นมานะครับโดยมีเหตุผลสองประการก็คือ ท่านบอกว่าเพื่อแก้ปัญหาจราจรบนถนนศรีนครินทร์และเปิดพื้นที่ ที่ถูกปิดล้อมนะครับ ขณะนี้ อยู่ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอยู่นะครับเราในฐานะกลุ่มประชาชนที่อยู่อาศัยทุกแขวงทุกเขตนะครับที่ถนนชสองพาดผ่านนี้ มีความเห็นนะครับขอคัดค้านและขอให้ยกเลิกถนนชสองแห่งนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ว่าและราชการกรุงเทพมหานครและสภาของกทมนะครับ ได้โปรดนะครับรับฟังปัญหานะครับว่าข้อที่หนึ่งปัญหาการติดขัดของการจราจรบนถนนไม่ว่าบนเส้นใดก็ตามนะครับไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการสร้างถนนชสองแห่งนี้นะครับ นะครับ การที่จะระบายรถนะครับ ไปยังถนนต่างๆได้ดีนี่จะต้อง ทำการสร้างถนนเชื่อมกับถนนทางด่วนนะครับหรือทำระบบขนส่งมวลชนระบบรางขึ้นมานะครับ ไม่ใช่เป็นการสร้างถนนชสองขึ้นมานะครับ ถนนศรีนครินทร์นะครับที่เป็นถนนก่อสร้างที่ปรับปรุงแก้ไขมานานแล้วนะครับทุกวันนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จึงเป็นสาเหตุหลักของการจราจรที่ติดขัดมาถึงทุกวันนี้ ท่านต้องปรับปรุงการสร้างถนนศรีนครินทร์ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ เพื่อที่ปัญหาจราจรจะได้เบาบางและลดลงนะครับ รวมทั้งกำหนดจุดสัญญาณไฟจราจรต่างๆให้ทันสมัยนะครับให้ครอบคลุมทั่วถึงยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งจุดกลับรถต่างๆด้วยครับ ขอเสนอแนะนะครับข้อที่สาม ไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้พัฒนาขนส่งมวลชนระบบรางนะครับ ให้มากที่สุดนะครับให้ครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดนะครับเช่นระบบรถไฟฟ้านะครับหรือระบบรถไฟใต้ดินต่างๆนะครับ ข้อที่สี่ก็คือขอเสนอแนะให้พัฒนาเขตที่อยู่อาศัยในแนวตั้งพวกคอนโดมิเนียมต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความแออัดนะครับเกิดปัญหาสังคมหลายประการในการพัฒนาเมืองนะครับ ในการสร้างคุณภาพชีวิตของคนกทมจึงควรเข้มงวดในการอนุมัติการก่อสร้างถนน ที่จะตัดผ่านพวกนี้นะครับงดก่อสร้าง พวกคอนโดมิเนียมต่างๆนะครับการอนุมัติอนุญาตนะครับต้องคำนึงถึงพื้นที่จอดรถด้วยนะครับ และข้อที่ห้านะครับ อยากให้สภากทมและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับหรือตัวแทนของประชาชนแต่ละชุมชนนะครับโดยตรงนะครับ ไม่ควรจะรับฟังผ่านบริษัทสำรวจนะครับ เพราะท่านจะได้รับข้อมูลจากพวกเราโดยตรงว่าพวกเราได้รับความเดือดร้อนแค่ไหนนะครับ ข้อที่หกนะครับ หากความคิดเห็นข้อเสนอ ของพวกเรานี้เนี่ยเป็นที่รับฟังได้นะครับ ก็ขอให้ยกเลิกและยุติโครงการถนนชสองนี้ครับ เพราะว่างบประมาณในการทำถนนชสองนี้ มากมายมหาศาลมากนะครับท่านสามารถไปพัฒนากทมในด้านอื่นมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น พวกเราจึงขอเรียนฝากผ่านสื่อมวลชนนะครับไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากทมนะครับขอให้ยุติถนนชสองแห่งนี้เสียนะครับ ขอบพระคุณครับ
ชมครับวันนี้ชาวบ้าน ที่ กำลังจะถูกถนนชอสอง เวรคืนนะครับได้มารวมกันที่นี่ เพื่อที่จะร่วมกันแสดงความเห็นเกี่ยวกับเส้นทางที่ กำลังจะ ตัดผ่านบ้านเขานะครับ
กับคลองประเวศเพราะว่ามันจะครอบคลุมหมดเลยในก่อนนั้นย่านย่านนั้นชุมชน
ประชาชนนี้มาจากหลายชุมชน
เพราะมันยังติดอยู่ประมาณสามถึงสี่
เป็นการรวบรวมกัน
แต่ละชุมชนโดนไม่เยอะ
ชุมชนอื่นชุมชนอื่นที่ได้ยินนะครับจดชื่อได้นะครับจดชื่อได้ขอขอโทษครับพี่ช้าๆขอเบอร์ด้วยครับ
กรีมสุขศูนย์แปดห้าเก้าหนึ่ง
ทวี
คดีคดีก็ไก่
ผมพิชัยนะครับพิชัยสินธุเจริญเป็นประธานหมู่บ้านกลองทองวันนี้ก็ มาพูดในตัวแทนของกลุ่มคัดค้านถนนชสอง
ครับ
นะครับวันนี้มีการประชุมกันกับ ผู้ ได้รับผลกระทบจากชสองนะครับตั้งแต่ต้นทางนะครับทางเสรีไทยนะครับทางบึงกลุ่มทางแขวงประเวศนะครับ
ครับ
แขวงดอกไม้นะครับตลอดจนทางออกปลายทางหมู่บ้านกฤษดานะครับหมู่บ้านคลองต้นตาล
อืม ครับ
นะครับกลุ่มพวกนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจากโครงการถนนชสองแห่งนี้
อ่า
นะครับเราก็มาร่วมกันกำหนดทิศทางการทำงานนะครับร่วมกันคัดค้านแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับ เพื่อนๆในชุมชนของแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน นะครับ
อืม
วันนี้ก็ได้รับความร่วมมือด้วยดี
ครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องส่งเสียงแล้ว
นะครับ ใช่ครับ
ในความเห็นของชาวบ้านใช่ไหมครับเพราะว่ากลุ่มผู้ที่ปรึกษา
ครับผม ครับ
บอกว่าจะไม่คุยกับชาวบ้านอีกแล้ว
ครับเพราะว่าล่าสุดที่เราไปประชุมเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมา
ครับ
คณะผู้จัดทำนะฮะคณะผู้สำรวจนะครับ ได้ ยืนยันแล้วว่ายังไงก็ต้องทำต่อนะครับ
อืม
ไม่เคยเอาได้ไม่เคยเอาคำตอบหรือไม่เคยเอาข้อคัดค้านของพวกเราบรรจุในการประชุมเลย นะครับ
อืม
มาก็เสนอแต่แนวทางว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ครับ
วันนี้พวกเราถึงได้รวมตัวกันขึ้นมานะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการ
อืม
ต่อสู้จนกว่าโครงการนี้จะยุติไป
อืมครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นนะครับทำให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะเข้าถึงเป้าหมายก็คือท่านผู้ว่าราชการแล้วก็สภากทมโดยตรงเลย
ครับ
ครับ
ครับเพราะว่าจริงๆแล้ว สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
อืม
ก็หวังว่านะครับหวังว่า ท่านผู้ว่าและก็สภากทมก็จะรับฟัง
ครับ
ปัญหาของชาวบ้านนะครับไม่มากก็น้อย
อืม
เพราะว่าปัญหานี้ไม่ใช่เกิดแค่ในชุมชนนะครับมันเกิดถึง
ครับ
กระทบถึงผลรอบข้างรอบๆชุมชนด้วยนะครับกระทบถึงความเป็นอยู่นะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย
อืม ครับ อืม
ประชาชนหลายคนหลายกลุ่มชนนะครับหลายหมู่บ้านเพิ่งทราบก็มีนะครับทั้งที่โครงการนี้เกิดมีการ
ปีห้า ห้าสอง
สำรวจมาตั้งนานแล้ว
เท่าที่ผมเห็นนี่เอกสารปีห้าสองก็เสร็จแล้ว
จริง ครับจริงๆแล้วโครงการนี้เกิดมาตั้ง มีดำริเกิดขึ้นมาตั้งประมาณสามสิบปีที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มีการ ตั้งขึ้นมาตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็ล้มเลิกไปมีการพับไปนะครับ
แล้วก็เอามาทำใหม่
หลายรอบ แล้วก็กลับมาทำใหม่อีกนะครับ
ครับ
จนถึงวันนี้เนี่ยรอบสุดท้ายก็คือเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับก็มีการยกโครงการนี้ปัดฝุ่นทำใหม่อีก นะครับ โดยที่ที่ผ่านมา ชาวบ้านก็ทราบมาตลอดแล้วว่าไม่มีถนนเส้นไหนตัดผ่านอีกแล้วนะครับถึงมีชุมชนเกิดขึ้นมากมายตลอดเวลาสามสิบปีที่ผ่านมานี้ นะครับ ถ้าวันนั้น สำนักงานกทมผังเมืองกทมบอกคำเดียวว่า เส้นแนวนี้จะมีถนนตัดผ่านชาวบ้านคงไม่ต้องมาตั้ง
ก็ไม่ซื้อเนาะ
ครับไม่ไม่ซื้อหมู่บ้านกันไม่ก่อสร้างชุมชนขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
อีกประเด็นหนึ่งที่มีการถกกันอยู่ก็คือเรื่องของราคาการเวนคืน
ครับ
เขาชี้แจงชัดเจนไหมฮะให้เท่าไหร่
ก็ เท่าที่เท่าที่รับฟังมานะครับ ทางคณะผู้สำรวจ ให้ข้อมูลที่บิดเบือนนะครับกับความเป็นจริงมาก
ครับ
ก็คือเขาบอกว่าเขาให้ มูลค่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของทรัพย์สินที่เราซื้อมานะครับให้ค่าชดเชยทางด้านต้นไม้ให้ค่าชดเชยทางด้านจิตใจนะครับให้ค่าชดเชยทางด้าน สังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับสมมติว่าท่านซื้อบ้านมาราคาห้าล้านแปดล้านบาทเขาบอกว่าได้เกินห้าล้านหรือแปดล้านบาทด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับแต่ในความเป็นจริงเท่าที่ทราบนะครับจากการที่พูดคุยกับ เพื่อนสมาชิก บางท่านที่มีประสบการณ์นะครับในการถูกเวนคืนที่ดินถนนเส้นอื่นๆมาก่อน
อืม ครับ
ทราบว่าไม่ได้ตามจริงอย่างที่พูดนะครับ
อืม อืม
เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่เขาประเมินเองนะครับไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขาย
ครับ
นะครับแล้วก็ เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องมีการฟ้องร้องกันนะครับต้องมีการฟ้องร้องกันหลายคนหลายบ้านนะครับที่ที่เคยมีประสบการณ์อันนี้ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่นะครับยังไม่จบเลยครับ
อืม
เจ็ดแปด ปีมาแล้วครับ
ครับ
นะครับที่บอกว่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือได้มากกว่าความราคาประเมินน่ะ
ครับ
ไม่เป็นความจริงครับ
ครับเดี๋ยวไปฟังดู
ครับ
คน
พิมลพันธ์ช่วงชัยอะค่ะ เอ่อจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่โดนเวนคืน เอ่อแถบวงแหวน เขตสายไหมอะค่ะ
แหวนรอบนอก
วงเอ่อช่วงมอเตอร์เวย์วงแหวนขึ้นทางด่วนนะคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อืมครับ
เอ่อค่ะตอนเริ่มที่โดนเวนคืนนี่เมื่อปีสองห้าสี่แปดอะค่ะ
โอ้ นานมาก
เอ่อ ปัจจุบันนี้ฟ้องศาลเหลือศาลสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับตอนนั้นเวนคืนยังไงฮะ อยู่เป็นหมู่บ้านหรือเปล่าหรือเป็นบ้าน
อ๋อตอนนั้นเป็นที่เป็นทุ่งนาค่ะไม่ใช่หมู่บ้านนะคะ
ครับ ฮะแล้วยังไงฮะเขาจะมาตัดถนนี
เอ่อม ใช่ค่ะโดนไป มีทั้งหมดสี่ไร่โดนไปสามไร่ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งไร่อะค่ะ
ครับแล้วยังไงฮะพอโดนสามไร่แล้วยังไงฮะ
อ๋อค่ะเออก็ฟ้องศาลไป ตอนนี้เหลือศาลสุดท้ายอะค่ะ
อืม
คือยังไม่ตัดสินนะคะ
ฮะ
ตอนนี้เรื่องอยู่ในศาล
ศาล ฟ้องเขาว่าไง
เอ่อขอค่าเวนคืนเพิ่มขึ้นอะเพราะว่า
ครับ
ทางกทพอะค่ะเขาให้ต่ำกว่าละอ๋อค่ะ
การทางพิเศษ อืม
ให้ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ
ครับเท่าไหร่ฮะ
เอ่อตามราคาประเมินที่เช็คในกรมธนารักษ์เขาให้ที่สี่พันนะคะ
อืม
แต่ว่าเวลาเขาจ่ายจริงครั้งแรกเขาให้ที่สองพันหก
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่เคยได้อะไรอีกเลย
แล้วก็เขาก็จะปรับให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นสามพัน
อืม
แล้วก็ระหว่างที่ศาล ศาลสุดท้ายนะคะ
ศาลขั้นต้นศาลขั้นต้นตัดสินยังไง
อ่าเดี๋ยวก่อนค่ะ เป็นศาลปกครองอะค่ะ
อ๋อขึ้นฟ้องศาลปกครองว่าเขาเนี่ยให้ค่าเวนคืนต่ำกว่า
ศาลปกครอง ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ
ราคาประเมินเออแล้วศาลตัดสินครั้งแรก
ก็ได้ที่สามพันนะคะ
ได้ที่สามพัน
พอ พอตัดสินอีกทีหนึ่ง
อืมเราก็อุทธรณ์ใช่ไหม
ศาลปกครองสูงสุดอ๋อค่ะคิดออกแล้วศาลปกครองสูงสุดให้ที่สี่พันนะคะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พอใจก็เลยต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยเพราะว่าสี่พันนี่ไม่ใช่ราคาตลาด
อืมใน
มันเป็นราคาประเมินนะคะ
อ๋อครับ
ซึ่งในราคาตลาดทั่วไปก็จะรู้แล้วว่ามันมันจะสูงกว่าราคาประเมินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
อืมกี่คนฮะที่ฟ้อง
เอ่อที่บ้านนี่โดนคนเดียวค่ะแต่ว่าจะมีญาติญาติ
อืม
อยู่ด้วยกันนะคะก็ก็โดนหมดอะค่ะ
ฮะ อืมก็แสดงว่าเขาก็จะได้ไหมสี่พันเขาจ่ายย้อนหลังไหม
ก็จ่ายย้อนหลังอะค่ะแต่คือว่าต้องรอเรื่อง
เหรอแต่ว่าเสียเวลานานมาก
จบทั้งหมดอะค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ อ๋อ
นี่ต้องต่อสู้ตั้งแปดปีมาละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะจากการที่ถูกเวรคืน
ครับผม
ครับมีที่มีอีกไหมฮะที่
ที่พหลค่ะ
ถูกเวรคืน
ที่พหลโยธินนะคะ
นะฮะแถวพหลโยธินนะครับเชิญเชิญ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็
เสริมนิดได้
ค่ะ เสริมนิดนึงนะคะ ที่พหลโยธินจากจากที่ประสบการณ์
เมื่อกี้นี่สายไหมใช่ไหม
คนเมื่อกี้สายไหมค่ะ
อ่าครับ
อีกท่านหนึ่งเนี่ย
ทีนี้อีกท่านหนึ่ง
อยู่ที่พหลโยธิน
ครับ
สี่สิบแปด นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เห็นบอกว่าราคาที่ดินเนี่ยสองแสนวาละสองแสน
เวนคืนไปฮะ ครับ
ได้ค่าเวนคืนมาห้าหมื่น แล้วพี่คนนี้ก็ย้ายมาอยู่ประเวศก็มาโดนครั้งที่สองอีก ที่ประเวศเขาก็เลยบอกตอนนี้เขาจะไม่ยอมละ